นี่ค่ะทุกคนเราดองมะขามป้อมนะคะ เราจะแช่ล้างมะขามป้อมให้สะอาดนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือก่อน3 คืน บางคนเขาก็จะลูกใหญ่เขาก็ต้องหั่นตามรอยที่เป็นรอยเส้นนะคะ มันจะได้เข้าเนื้อแต่ว่าของเราลูกเล็ก เราจะดองธรรมดานะคะ อันนี้ได้3 คืนแล้วค่ะ แล้วก็เอามาใส่โหลดองเราจะ ดองน้ำผึ้งอีกรอบสุดท้ายนะคะ มาดูเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ได้3 วันแล้วสิประมาณนี้ อันนี้ธรรมชาติปลูกแบบธรรมชาตินะคะ มันก็เลยลูกเล็กแบบนี้ค่ะ นะคะโหลเราต้องล้างให้สะอาดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะ มันติมกันไปเราก็จะเอาลง
ป่าไม่เอาแล้ว
ประมาณนี้ก่อนค่ะทุกคน นี่ค่ะน้ำผึ้งของเรานะคะ ค่ะ
เฮ็ดว่า
น้ำผึ้งค่ะ
ป่าเฮ็ดมาเอาจนว่ามันสิได้กันมา โอ้ยเฮ็ดได้น้อยๆนี่แหละ
ต้องเน้นความสะอาดนะคะทุกคน แช่ไปจนท่วมเลย อันนี้เราดองเกลือก่อน เพื่อที่มันจะไม่ได้เละได้เน่าค่ะ เห็นไหม เราเทน้ำผึ้งไป มันก็จะซึมลงไปข้างล่างค่ะทุกคน
ตายป่าเฮ็ดเป็นขึ้น
เราจะทำเป็นยาแก้ไอค่ะ
ขึ้นไปหาแต่นกมาโกะ ตามมาไม่ได้ อุ้ยไม่ได้หรือ ไม่รู้จะมีเห็นเฮ็ดเลย
บางคนเขาก็จะถามว่าใส่เยอะขนาดไหน ก็จนท่วมค่ะ ก็ประมาณขวดหนึ่งนะคะ
ให้ลุกขึ้นไปหาแต่มกเก่า
ขวดหนึ่งไม่อยากพอเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเวลามัน เดี๋ยวมันก็จะยุบลงค่ะ ใช้เวลาที่มันดองมันเข้าที่อะค่ะ
โอ้น้ำแน่นอน
มันจะดูดซึม
เฮ็ดงาน
จะใช้เป็นยาแก้ไอค่ะ วิตามินซีจะเยอะนะคะทุกคน
เฮ็ดงานกันหมดตอนนี้
เรียบร้อยค่ะ ดูนะคะนี่ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝา นะ ก็ประมาณนี้เลย นี่ค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะคะ น้ำผึ้งก็อยู่ประมาณเดียวมันก็จะดันนะคะ น้ำผึ้ง มะขามป้อมมันก็จะดูดซึมน้ำผึ้งเข้าไปนะคะ อันนี้จะดองเกลือก่อน 3 คืนค่ะ 3 คืนแล้วก็เอาออกจากน้ำเกลือ แล้วก็เอามาเข้าขวดโหล ถ้าเป็นไปได้ก็ขวด ถ้าเป็นขวดแก้วก็จะดีนะคะ พอดีไม่มีขวดแก้วก็ใช้เป็นขวดพลาสติกค่ะ 3 เดือน 6 เดือนรับประทานได้ค่ะ เก็บได้เป็นปีนะคะทุกคน เป็นยาด้วยค่ะ ลองทำดูนะคะ นี่เราก็ปิดฝาค่ะทุกคน ปิดฝาให้สนิทเลยนะ กันมดกันอะไรนะคะ กันมดเข้าค่ะทุกคน แล้วก็เขียนวันที่ไว้ เราจะได้รู้ว่าเราดองวันที่เท่าไหร่ครบ รับประทานได้วันไหนนะคะ
นี่นะคะ มะขามป้อมเราที่เราดองน้ำผึ้งนะคะ เกือบ 3 อาทิตย์แล้วค่ะ สภาพจะเป็นประมาณนี้นะคะ ลองทำดูนะคะ เป็นสมุนไพร อมชุ่มคอ แก้ไอ แล้วก็น้ำมันก็สามารถผสมน้ำอุ่นดื่มตอนเช้าได้ค่ะ